สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ SAO UDON IN SWISS มี Party-Service ค่ะ ลูกค้าก็ได้สั่ง มัสมั่นไก่ค่ะพี่น้อง มัสมั่นไก่ SAO UDON IN SWISS กะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็อันนี้ก็เป็นพะแนงไก่ค่ะพี่น้อง พะแนงไก่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วคือกันค่ะพี่น้อง พะแนงไก่หนึ่งกล่องจ้า ขอให้ลูกค้าสั่งสิน้อยสิหลายเฮาก็เฮ็ดให้ลูกค้าค่ะพี่น้อง ต่อไปกะมัสมั่นค่ะ มัสมั่นกะใส่ไก่ใส่แครอท ใส่มันฝรั่งแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่จ้า ง่ายๆจ้า เห็นว่าน้ำแกงหลายเพราะว่าสาวอุดรเตรียมน้ำแกงไว้ค่ะ กะฟ้าวก็เลยตักหลายค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังจ้าเฮาก็เป็นการ เคี่ยวน้ำแกงไปในโตค่ะ สำหรับมื้ออื่นค่ะพี่น้องให้หลายบ่ค่ะพี่น้องอันนี้กล่องละ15แฟงเด้อจ้า เอาเสร็จไปแล้ว2ค่ะ ต่อไปก็เป็นเมนูผัดกุ้งค่ะพี่น้อง ผัดกุ้งกับผัดไทยจ้ะ ผัดกุ้ง2กล่องผัดไทย2กล่องจ้ะพี่น้อง กุ้งผัดน้ำพริกเผาค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกุ้งเฮาสิขายกล่องละ17ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ร้านอาหารปิดเด้อค่ะแต่ว่าพอดีว่าลูกค้าสั่งพิเศษค่ะแล้วก็เพิ่นก็เอาหลายกล่องสาวอุดรในสวิตก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นจ้า เมนูต่อไปผัดเนื้อค่ะพี่น้องทางขวามือจ้ะ ผัดไทยก็เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับผัดไทยเฮาก็สิขายกล่องละ13แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดกล่องใหญ่ค่ะพี่น้องสิขายกล่องละ15จ้า ลูกค้าบอกว่าผัดไทยใส่ผักเยอะๆว่าซั่นค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ Ich bin am Kochen, warten schnell bitte. มาแล้วจ้าลูกค้ามาแล้วจ้า เขาเจ้าสิกินง่ายๆเด้อค่ะ เขาเจ้าสิบ่กินแบบผัดไทยเมืองไทยเป๊ะเด้อค่ะพี่น้องสังเกตบ่ค่ะว่าสิมีแค่ผัก สิบ่มีเครื่องเคียงกุ้งหงกุ้งแห้งหยังสิบ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าบ่ชอบค่ะ อันเต้าหู้ก็บ่ใส่ค่ะ เพราะว่าลูกค้าบ่ได้สั่งค่ะ เพิ่นลางคนเขาเจ้าเพิ่นก็บ่กินจ้ะ Sehr alle frisch vorbereitet.
Ja.
Sie kann schauen. Krevetten, Pad Thai, มัสมั่นพะแนง und jetzt Rindfleisch.
Okay. Oh. Hm.
Ich habe nur einfach große Box, dafür ist einfach zum Transfer, oder wenn wir nehmen kleine Box, wird immer vielleicht Soße abgehen.
Aha. Aha, okay.
Soße raus, hä?
Mhm. Okay. Und Satay?
Satay hier, an Pfanne.
Ah, okay.
สำหรับเมนูที่ลูกค้าตามสั่งเป็น Party-Service กาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามที่เพิ่นสั่งมาเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เพิ่นกะมาฮับกะสิมีข้าวพร้อมค่ะข้าวเฮาใส่ในกล่องเหล็กแล้วก็อาหารประมาณนี้แล้วเฮากะใส่กล่องโฟมให้เพิ่นค่ะ โอเค Soll ich Ihnen in Auto bringen? สำหรับมื้อนี้ได้อค่ะสำหรับเมนูตามสั่งสำหรับวันอาทิตย์กะเป็นการสั่งแบบพิเศษค่ะ กะลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ลูกค้ากะมารับอาหารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ SAO UDON IN SWISS กะมีรายได้พิเศษเข้ามานิดนึงค่ะ สำหรับมื้อนี้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กะช่วงเย็นกับฝนตกค่ะพี่น้อง SAO UDON IN SWISS กะสิเคลียร์งานต่อสักพักหนึ่งกะจะเดินทางกลับค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและกะเป็นกำลังใจให้SAO UDON IN SWISS เสมอมาและกะท่านที่กำลังจะกดติดตามนะคะเนาะจังใดกะฝากช่อง YouTube ของSAO UDON IN SWISS ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ